ครับคุณผู้ชม <laughs> เรากำลังพาทุกท่านนะครับมาดูพนักงานตรวจนับสินค้ากำลังนำสินค้าเข้าสู่ระบบ Inventory Stock ไคโกะอุดรธานีนะครับ ซึ่งเป็นระบบ Library Stock ของเรา อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งนะครับ เรียนที่วิทยาลัยเทคโนโลยีไคโกะอุดรธานี กลุ่มอาชีพโลจิสติก เรียนจริงปฏิบัติจริงนะครับ ใส่หมวกจริงไม่ใช่หมวกปลอมนะฮะ สวัสดีครับคุณเจเป็นยังไงบ้างครับ ตัวนี้ได้สินค้าอะไรครับที่ได้รับมอบหมาย
หนังสือครับ
อ่าหนังสือคุณจะต้องนับสต็อกเข้าสินค้าในระบบคลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ เอ่อคุณก๊อฟเป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ
กำลังตรวจนับสินค้า
ทำไมพนักงานผมต้องแบบเหมือนกับยังไม่ได้ตื่นนอนเลยฮะ พนักงานเพชรทำไมไม่ไม่ไม่ใส่หมวกนิรภัยครับ เดี๋ยวเพราะว่าเวลาเราอยู่ในระบบคลัง เดี๋ยวถึงประกอบต้องสิไหมเป็นยังไงบ้างครับ เกิดอย่างนานละเธอบ้านละ เธอบานนะครับ
กำลังกำลัง
ถ้าเธอมันบานเนี่ยมันบานคะแนนนะครับ
เทศบาล
เธอบานอยู่นะครับ บรรยากาศของการปฏิบัติจริงลงมือทำจริงนะฮะ อุตสาหกรรมโลจิสติก กลุ่มอาชีพโลจิสติก สาขาโลจิสติก วิทยาลัยเทคโนโลยีไคโกะอุดรธานี ตรวจนับสินค้าใน Inventory Stock ไคโกะ Library นะฮะ สอนโดยอาจารย์ธัญญ์พงศ์สะคำจันทร์